คุณกำลังเข้าสู่มนตราแห่งรัตติกาล พื้นที่แห่งความสงบ ความรัก ความศรัทธา และพลังแห่งจิตวิญญาณ หากเรื่องราวต่อไปนี้มีประโยชน์ต่อใจท่าน ขอให้ท่านเก็บมันไว้เป็นพลังกำลังใจ เป็นแรงศรัทธา เป็นเครื่องเตือนใจในทางแห่งจิตวิญญาณ และการก้าวเดินต่อไปค่ะ ในบทบรรยาย ความรักไร้พรมแดน ไร้พิษ ไร้เงื่อนไข อสรพิษใช่ว่าจะมีพิษเสมอไป ความรักความผูกพันไม่เลือกชาติพันธุ์ ความรักความผูกพันไม่เลือกสถานะ หลายครั้งที่เราถูกสอนว่าอสรพิษคือสิ่งที่อันตราย เป็นตัวแทนของพิษภัย ความหวาดกลัว และการหลีกหนี แต่ในความจริงอสรพิษก็หาได้มีพิษเสมอไป ไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราตัดสินด้วยเปลือกภายนอกจะสะท้อนความจริงที่อยู่ภายใน ในโลกของหัวใจก็เป็นเช่นเดียวกัน ความรักและความผูกพันไม่ได้เลือกว่าจะเกิดขึ้นระหว่างใคร ไม่เลือกชาติพันธุ์ ไม่เลือกเผ่าพันธุ์ ไม่เลือกสถานะ เพราะความรักแท้คือพลังงานที่เกิดขึ้นจากใจ ไม่ใช่จากเปลือกนอกที่เราสวมใส่ เรามักเห็นผู้คนบนโลกนี้ถูกแบ่งแยกด้วยเชื้อชาติ ศาสนา ชนชั้น หรือฐานะ บางครั้งเราถูกสอนให้เชื่อว่าเราคู่ควรกับคนกลุ่มหนึ่ง และไม่ควรข้องเกี่ยวกับอีกกลุ่มหนึ่ง แต่หัวใจไม่เคยสนเงื่อนไขเหล่านั้น เพราะเมื่อความรู้สึกเกิดขึ้นแล้ว มันไม่ได้ถามว่าเราเป็นใคร มันไม่ได้ถามว่าเราอยู่ในสถานะไหน มันเพียงถามว่าเรารู้สึกผูกพันกับเขาหรือไม่ ความรักที่แท้จริงจึงเหมือนสายน้ำ มันสามารถไหลผ่านขวากหนามและภูผาใหญ่ มันไม่ถูกหยุดด้วยกำแพงแห่งกฎเกณฑ์ที่มนุษย์สร้าง เพราะความรักไม่ได้เกิดขึ้นจากสมการที่ถูกคำนวณไว้ล่วงหน้า แต่เกิดจากการรับรู้ในจิตใจที่ลึกที่สุด ว่าเราและเขามีสายใยบางอย่างที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ และเมื่อความรักความผูกพันนั้นเกิดขึ้นจริง สิ่งที่ตามมาคือบททดสอบ สังคมอาจมองว่าไม่คู่ควร ผู้คนอาจตั้งคำถามว่าทำไมต้องรักเขา แต่ความรักที่แท้จริงไม่เคยต้องการเหตุผลที่ซับซ้อน เพราะหัวใจไม่ได้ต้องการคำอธิบาย มันเพียงต้องการความจริงใจ ดังนั้นอย่าตัดสินใครด้วยเปลือกนอก อย่ามองอสรพิษแล้วเหมาว่ามีแต่พิษภัย เพราะบางครั้งอสรพิษก็เลือกจะอยู่สงบไม่ทำร้ายใคร และเช่นเดียวกัน อย่าตัดสินความรักเพียงเพราะความต่าง เพราะความรักแท้ไม่เลือกเกิด ไม่เลือกชาติพันธุ์ และไม่เลือกสถานะใดๆ ที่มนุษย์กำหนดขึ้น สิ่งเดียวที่ความรักเลือกคือ ความจริงใจของหัวใจทั้งสอง หากมีศรัทธาต่อกัน หากมีความผูกพันที่แท้จริง แม้จะต่างโลก ต่างสถานะ ต่างเผ่าพันธุ์ ความรักนั้นก็ยังคงอยู่ และยังงดงาม เพราะความรักไม่รู้จักคำว่าแบ่งแยก อสรพิษหาใช่มีพิษเสมอไป และความรักไม่เคยเลือกชาติพันธุ์หรือสถานะ มันเลือกเพียงหัวใจที่พร้อมจะซื่อสัตย์และพร้อมจะศรัทธาในสายใยที่มองไม่เห็น เพราะท้ายที่สุดสิ่งที่คงอยู่ตลอดไปไม่ใช่กำแพงแห่งการแบ่งแยก แต่คือความรักและความผูกพันที่ไร้เงื่อนไขและไร้พรมแดน